เพื่อฝากฝังประเพณีไว้ ให้บุญบั้งไฟบ้านฮงไพดังไกล ประเพณีไทยอีสานตานเก่า โบราณเล่าเป็นเรื่อง ทาน เป็นตำนานผาแดงนางไอ จุดบั้งไฟ สิ่งหักหักหาน แต่ โบราณนิทานเรื่องเศร้า สองใจเฝ้าจับจ้องมองดู เป็นเนื้อคู่สร้างบ้านแปลงเฮือน ให้ เป็นเหมือนดวงแก้วหน่วยตา ขอนางไอมาบูชาพวกเขา
ขอนางไอมาบูชา
ให้ เป็นเขา เป็นโคตรเมืองทอง
ให้เป็นโคตรเป็นโคตรเมืองทอง
ขอได้ปองได้เคียงดอกฟ้า
พ่อใหญ่ผาเจ้าคือมาฟ้อนอยู่ทางหน้า
วาสนา ผาแดงนางไอ
วาสนา ผาแดงนางไอ
ความกันไว้อย่าแต่ชาติปางหลัง
ความกันไว้แต่ชาติปางหลัง
เทพเจ้าจะเป็นผู้เคียงไม้
เทพเจ้าก็เป็นผู้เคียงไม้
เหมือนหญิงชายทั้งหลายทั้งลอย
เหมือนหญิงชายทั้งหลายทั้งลอย
กาฮอกน้อยผู้มีกรรมเก่า
กาฮอกน้อยผู้มีกรรมเก่า
หวังเพียงชมกับน้องนางไอฟ้า
หวังเพียงชมกับน้องนางไอฟ้า
กาบตรงมา ตายเพราะมือคน
ตายเพราะมาตายเพราะมือคน
เกินสิทนขอกราบสาบแสง
เกินสิทนขอกราบสาบแสง
ขอสำแดงด้วยฤ ด้วยเดช
ขอสำแดงด้วยฤทธิ์ด้วยเดช
เกิดอาเพศโลหิตติดตน
เกิดอาเพศโลหิตติดตน
ไหลท่วมคนละไปจนท่วมฟ้า
ไหลท่วมคนละไปจนท่วมฟ้า
ฝังกายาลงสู่หนองหาน
ฝังกายาลงสู่หนองหาน
พร้อมเรื่องมารนิทานเก่าไว้
พร้อมเรื่องมารนิทานเก่าไว้
เตือนใจเดือนหกตกแต่ง
ให้เตือนใจเดือนหกตกแต่ง
ให้คิดแข่งบุญบั้งไฟหาง
ให้คิดแข่งบุญบั้งไฟหาน
เพื่อเป็นทางบูชาแขนฟ้า
เพื่อบูชา บูชาแขนฟ้า
ให้รู้ว่าถึงฤดูกาล
ให้รู้ว่าถึงฤดูกาล
โปรดประทานฝนตกลงแผ่น
โปรดประทานฝนตกลงแผ่น
นี่เนาะแม่นฮีตเก่าโบราณ
นี่เนาะแม่นฮีตเก่าโบราณ
พวกดิฉันบ้านหนองไผ่สานไว้
พวกดิฉันบ้านหนองไผ่สานไว้
ขอก่อนจะไปขออำนวยพร
ก่อนจะไปขออำนวยพร
ปิดคำกลอนเพิ่นทำให้ไว้
ปิดคำกลอนเพิ่นทำให้ไว้
ขออภัยอยากขอลาลงก่อน
ขออภัยและขอลาลงก่อน
ขออวยพรทุกท่านโชคดี
ขออวยพรทุกท่านโชคดี
สวัสดีขอลาลงก่อน
สวัสดีขอลาลงก่อน
ขอบคุณค่ะ ม่วนๆ พี่น้อง ประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ บ้านฮ่องไผ่เด้อค่ะ ตำบลกำพี้ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามเด้อค่ะพี่น้อง ม่วนๆ นำกันค่ะ